สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หน้ามันมากก็เลยมาร์กหน้า แล้วก็ได้ยิน เอ่อ เสียงกระดิ่งนะจ๊ะ โอ้วันนี้ วันนี้เปิดประตูเร็วกว่าไอตีค่ะ ไอตีทำไมถุงมันใหญ่กว่าเราจ้ะ ถุงมันใหญ่จังเลยถุงหนูนิดเดียวเองอะ แต่ไม่ไปแตะของมันนะ เดี๋ยวมันเปิดมาเจอ กระดิ่งเหมือนแบบเสียงสวรรค์รอ วันละสามเวลานะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้มื้อเย็นมีอะไรนะคะ นี่จ้ะ คือกินน้ำส้มมันก็ไม่ได้ทำให้ขี้คล่องเลยนะ ไม่ได้ทำให้โล่งท้องเท่าไหร่นะ น้ำส้มจ้ะ แต่ผลไม้ก็โอเคเขาก็เปลี่ยนมาตลอดนะผลไม้ มีมะละกอฝรั่งส้มโอจ้ะ อ๋อวันนี้สั่งแซลมอน พริกน้ำปลา แต่งงว่าทำไมถุงไอตีตรงข้ามห้องอ่ะมันใหญ่อ่ะ หรือมันสั่งอะไรเพิ่มอ่ะ อ๋อข้าวพูนเหมือนเดิม อ๋อวันนี้สั่ง แกงเขียวหวานค่ะ ข้าวน้ำพริกน้ำปลา อันนี้น้ำจิ้ม ของเอนี่นะ เขียวหวานแซลมอนจ้ะ อ่ะมารีวิวอาหารกันเลยนะคะ เออกินไม่ถนัดเดี๋ยวต้องเอาถอดนี้ก่อน นะจ๊ะงั้นเดี๋ยวมาใหม่